ไอ้เหี้ย ผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไปจริงๆถ้ายุบหนึ่งเลยนะยุบมันตามเล้า
เป็นไงบ้างพี่
ไอ้น้อง
เป็นไงบ้างพี่ชาย
ชิวๆเอ็งยุบเอ็งออกแก๊งเหรอ
อะไรพี่
ออกแก๊งเหรอเอ็งอะ
ฮัลโหล ไอ้ลีดไอ้ลีดไอ้คุย
ฮะฮะ คืออะไร
เฮ้ยฮะใจเย็น
คืออะไรคืออะไร
เหี้ยไม่มีเลยไม่มีเหลือแล้วเหี้ย
พี่วิลลี่พี่วิลลี่ว่าไงพี่ดำไซคอนพี่
เหี้ยไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้วิลลี่นี่แย่เลยนะไอ้สัตว์เอ้ยดีนะแม่งยุบเฟซลิฟแล้วเตรียมตังค์มาให้กูยุบต่อ
ชื่อนี้ชื่อไง
ขอบคุณมากเพื่อน
ใจมากนะเพื่อน
เออเหมือน
วีรักพี่วิล
รู้เว้ย
เดี๋ยวนะ
ลี่ที่สุด
เหมือนรู้เว้ยวิลลี่อ่ะ
ใจมากนะ ใจมากนะเพื่อน
รักพี่วิลลี่ที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชี่ยมึงแม่งของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมากนะเว้ยที่ยังอยู่กับพวกกูมาตลอด
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
จนกระทั่งพวกกูยุบ
ฮะ เป็นหนี้เป็นหนี้
เชี่ย
จนกระทั่งพวกกูยุบ
มึงต้องโดนหลายอย่างจัดไอ้เชี่ยมึงโดนมองเอียงด้วยแต่มึงก็ยังช่วยเหลือพวกกูอยู่ขอบใจมากนะเพื่อน
เออขอบคุณขอบคุณนะที่ช่วยเหลือพวกกูใน
เออ
ขอบคุณมากเลย
วันที่พวกกูโดนจับอ่ะ
ขอบใจมาก เราจะ
ขอบคุณมากเลยในวันที่กูลำบากอ่ะ
forever คู่หู forever ตลอดไปเพื่อน
มึงยังอยู่ข้างพวกกูเรียกตอนไหนก็มา
นี่ไง ดำสัตว์หมา
ช่วยพ่อมึงสิกูไม่ได้ช่วยตอนกูเป็นหน่วยงานอ่ะ
ฮะ
เอาเหรอ
ดำ
โอเค
ดำนามสกุลสัตว์หมาพี่เป็นไง
เฮียเดี๋ยวเขาก็ไปพูดกันไอ้เฮีย
โอเคโอเค
พี่พูดตัวว่าไงข้าวป่ะพี่
ไป
อ่า
ไปดำไปหานอนไปดำไปหานอนไป
แม่งไอ้ พวกดูไบบอยมานั่งด่ากูหน้าโรงพยาบาลบอก
โอ้
มึงแบ็คลิสแต่แกงกูกูแบ็คกูไอ้เหี้ยลีดชนในโรงพยาบาลกูรีบประกาศเลยหมอคนไหนไม่มีใครกล้าทำอ่ะ
เออ
ใช่เหรอ
เออ กูปรับหมดอ่ะวันนี้โรงพยาบาลได้ค่าแบ็คลิสไป 11M ป่ะวะ หรือเท่าไหร่นี่แหละ
โอ้ยนั่นน่าจะของไอโดนกีฟเยอะนะไม่ใช่ของพวกเราเราโดนไม่กี่ล้าน เนาะ
แล้วสรุปมึงจะคุยอะไรเนี่ยวิลลี่มาจะได้คุย
เออมาเราไงกันต่อดี
มึงจะคุยยังไงเนี่ย
ค่อยคุยไหม
มันไม่หมายถึงว่ามันจะคุยเรื่องปัญญาอ่อนอะไรเนี่ย
ค่อยคุยค่อยคุย
อ๋อ
ไม่คุยค่อยคุยค่อยคุย
รู้อยู่เรื่องนั้นรู้อยู่ไอ้เรื่องนั้นอ่ะพอพี่รู้อยู่ไอ้มันที่มัน
เออ
เอาคุยเนาะ
จะคุยแหละมึงจะคุยอะไร
เรื่องอะไรเวงเหรอ
ฮะ
เออเราเวขี้อะไรอีกอ่ะ
เออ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 
อ้าวชื่อแก๊งไง
เออ
แค่ชื่อแก๊งกูก็ว่าน่าจะไม่ค่อยรอดนะ
อ๋อ ชื่อแกงไทยนะ
อ้าวไม่ไม่
ชื่อแก๊งโอละเวง
โรเวง
ไม่กูคุยกับไอโทมาแล้ว
เออ
อือหือ
ว่าเอออยากทำแก๊งชื่ออลเวง
อือหือ
ที่ไหน
แต่รวมคนเราได้สี่คนตอนนี้อายุไอเปอร์กูไอโท
อืมมีใครบ้าง
เอางี้เอางี้เอางี้ เราจะกลับมาในวันที่ฟ้าสว่างอีกรอบเหรออย่างนี้เหรอที่จะสื่อ
ตอนนี้ก็เย็นอยู่นะตอนนั้น
โอ้
มีเพลงไหมมีเพลงไหม
โอเค
มีเดี๋ยวเปิดให้
โอเคเราคุยกันแล้วเนาะว่าวันหนึ่งถ้าฟ้าสว่างเราจะกลับมาแต่ถ้าฟ้ายังมืดหมองหม่นเราก็ยังจะ อยู่ในร่มไปก่อน เรายังไม่สามารถออกสู่ประตูกว้างได้
เอาละเพลงมาแล้ว
ขอไปด้วยคนได้ไหมครับพี่
ไม่มนแคนก็ไผ่พงศธรอ่ะกูดูตรงละ
ได้ เนาะวิลลี่ได้หมดแล้วเนาะน้องๆเราเนาะ
ฮะ ใช่ไทยบ้านปะเนี่ย
จะรวมกันแม่งอนาคตสล็อตอาจจะเป็น30สล็อตก็ได้
อย่าลืมดำตัวโหดพี่
แต่ใครไม่มีที่ไปอ่ะ เอซรับคนอยู่นะ
เอซที่ไหนที่นั่นอ่ะ
ตอนนี้ทำสามที่
อือฮึ
มี
โปโลเอซ
เอซโซโซเอซเซิร์ฟทาวเอซเลิฟทาวเอซรับคนอยู่
โปโลเอซ
ดำเอแซดำเอแซ กูใช้เฮียอะไรไม่ได้หรอกโดนด่าหมดอะ
เฮ้ยโหลไอ้หลุย
ก็ใช้มาม่าหมูสับมึงไว้ดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้เปียกทักเฟซมาเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยปกติร้อยวันพันปีไม่เคยทักกูมาไอ้เหี้ยทักกูมาเต็มเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดเฟซทียังไงเนี่ยเฮ้ยเหี้ยมึงแอบดูเหรอ มึงแอบดูกูเหรอ ไอ้เหี้ยทักมาเต็มเลย
ดูชื่อมึงเขาก็ไม่รับละ
สัตว์
เอียงตะแคงข้างเลย
ตำรวจมึงไงเขาเรียกมึงว่าไงตำรวจดำเหรอ
อุ้ยตำรวจ
ชื่อมึงก็ไม่น่ารับแล้วตำรวจดำ
แม่งเรียกงี้กูจับเลยอะ
ตำรวจดำอะ
แม่งเรียกงี้กูจับ
ชื่อมึงก็ไม่น่าเรียกละ
อันนี้คือมึงยุบกันแล้วใช่ไหม
เออ
แล้ว
กูพอมีปัญหากับใครก็ได้ตอนเนี้ย
ไม่อยู่แล้วเหรอ
ยุบแล้วบัตรแก๊งออกแล้วเดี๋ยวเขาประกาศยุบ
อันไหนไม่เห็น
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่เองก็ไปเอาออกสิน้อง
เออออกแล้วบัตรแก๊งออกแล้วบัตรแก๊ง
เออบัตรแก๊งแล้วมึงก็แค่ไปเปลี่ยนชุดตอนนี้มึงไม่มีแก๊ง
ไอ้เหี้ยต้องต่อยแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
กูพร้อมอ่ะมาไอ้พวกไหนที่มันมานั่งเล้าเมื่อกี้มึงมาเลยตอนเนี้ยกูจับให้ได้ตอนเนี้ย
ปลดล็อกหน่อยปลดล็อกหน่อย
เดี๋ยวกูไปเรียกมาแม่งทั้งหมดอ่ะ
กูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
เพื่อน
เพื่อน
พอกูถามมึงตรงๆเลยดิไอ้พูโตมานี่ดิ
เอออะไรอีก
กูถามมึงอีกรอบได้ไหม
กูจะยุบ
เพื่อความแบบสบายใจของ
ยุบไปแล้ว
ไม่ใช่เรื่องแก๊ง
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะ
เรื่องความ toxic เรื่องใบอะไรเงี้ยพวกมึงว่าไง
ไม่กูว่าถ้ามันไม่แจ้งก็ปล่อยไปเถอะ เออจริงๆ
เพราะว่าไม่คือเมื่อกี้ คือกูว่าคือเวลาคือกูรู้สึกว่ากูเห็นแก่ตัวไปนิดนึงถ้ากูห้ามให้พวกมึงไม่แจ้งอ่ะกูเลยอยากถามพวกมึงอีกรอบนึงว่าพวกมึงรู้สึกไง
แล้วแต่ อยากแจ้ง
เออกูอยากถามพวกมึงจริงๆอันนี้กูแบบกูเพิ่งคิดได้เหมือนกันเมื่อกี้กูอาจจะพูดแบบ คือแบบเฮียแม่งปัญหาแม่งคือทุกอย่างแม่งแบบพุ่งมาในหัวกูแม่งทำให้กูคิดไม่ทันเว้ย กูก็เลยแบบอยากถามพวกมึงอีกรอบเลยแบบตัดสินใจเลยว่ามึงโอเคกันไหม
ก่อนตอนเนี้ย
แป๊บนึงกูกำลังจะว่าอยู่
กูขอถามพวกมึงอีกรอบดิว่ามึงอยากแจ้งไหมหรือมึงไม่อยากแจ้งกันกูตามพวกมึงว่ะกูไม่อยากนำ
ถ้ามันไม่แจ้งเราใช่ไหมกูก็ถ้าจบก็คือจบอ่ะกูก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แล้วแต่น้องๆเลยอันนี้ใช่มาออกตอนนี้เลย คือแล้วแต่
เอาง่าย
น้องๆใช่พี่ก็ชิวเหมือนกัน
เอาไงก็ได้อ่ะเพราะกูกำระเบิดไปในมืออยู่อ่ะกูแค่ปลดสลักไว้เฉยๆอ่ะ
สัตว์เอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เป็นคน
เดี๋ยวผมโยนให้ไหมพี่เดี๋ยวผมโยนให้ไหมเดี๋ยวผมโยนให้ไหม
ไอ้เหี้ยนี่เป็นคนไทยอยู่ดีๆอยากเป็นตาลีบัน
แล้วเองคิดว่าไงน้อง
อย่าให้มีครั้งที่สอง
พี่ได้หมดเพราะว่าแต่ถ้าเป็นพี่อะ
แจ้งก็ได้ผม
ถ้ามันอยาก
ผม
คือถ้ามันอยากแจ้งก็ให้มันแจ้งไปแต่พี่อะ ของพี่ส่วนของพี่พี่ไม่แจ้งมันหรอกแต่ส่วนของพวกเองก็แล้วแต่พวกเองแต่ส่วนพี่พี่ไม่เอามันหรอก ของพี่
นะแจ้งมันก็คัดคนออกอ่ะ
ก็คือมีแดงแน่นอนอ่ะกูบอกให้กูรับประกันได้เลย
ไอ้พวกเล่นรถบัมงานวัดเนี่ยนะ กูแค้นมากนะ
ไม่แต่ถ้าไม่แต่ถ้าไอ้คนนั้นมันมาบอก9,800อีกเดี๋ยวกูเอาแม่งแน่แหละ
โอเคน้อง
มันมาบอก9,800อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักหรอก
ว่าไม่ต้องอะไรเยี่ยมึงก็แจ้งแม่งเลยปะหลายสาร์
ไหน รวบรวมข้อมูลมากูเองโยนสลักระเบิด
ไม่พี่ไม่พี่โทพี่เชื่อไหมตอนนี้คือผมคนเดียวผมถือระเบิดอ่ะผมสามารถคว้างไปแล้วเก็บแล้วอันนี้คือผมสามารถเก็บ triple kill ได้อะตอนนี้
โอเคน้องชายไอ้ซาร์ใช่ไหมน้อง
อันนี้9,800อะไรพี่ปุโต
พี่ผมอยากเก็บ mega kill อ่ะมีให้ผม
9,800อะไรอ่ะ
ผมอยาก
มี
เจอชายบ้าง
พูดเหรอ
เผื่อพี่โปจะได้ชมผมบ้าง
ขายทิ้ง
พี่โปจะได้ชมผมบ้าง
ขายทิ้ง
แต่ถ้าถามพี่อ่ะผมเอาแจ้งกับพวกหลุดโซนออกก็น่าจะดีแล้วน่าจะบอกปันไอ มันน่าจะสูงขึ้นนะแผ่นดินอะ
ไอหัวสปันบ๊อบอะพี่เอาเลย
ไม่คือกูหงิดตรงที่ว่าเรื่องเนี้ยแม่งเกิดจากการที่คำว่าแจ้งอ่ะแม่งเกิดมาเว้ยแล้วเฮียแม่งจบแบบเนี้ยกูเลยหงุดหงิดเว้ยบางทีกูก็ฉุนนะเฮียคือไอสัตว์เรื่องเนี้ยมันเกิดเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดเพราะว่าเขาแจ้งไงกูเลยหงุดหงิดเนี่ยไอสัตว์มันแม่งออกมาเป็นภาพนี้ได้ไงเนี่ยกูเลยหงุดหงิดถ้าจะแจ้งแม่งก็แจ้งให้มันจบๆไปเลยอะไรเงี้ยกูไม่อยากมานั่งติดหล่อติดแบบว่า แคร์คนนั้นคนนี้ละบางทีกูว่าอยากปลดล็อกนะ ปลดล็อกไปเลยอ่ะแบบแม่งให้มันจบๆไปเลยอ่ะอะไรเงี้ย
แจ้งแม่งอ่ะ มานั่งบอกว่ามันโดนหนึ่งเอ้ยเราโดนหนึ่งมันโดนสี่เหี้ยอะไรสัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
นู่นมันโดนแทบมดแกล้งอ่ะ
บางทีกูก็หงุดหงิดนะไอ้เหี้ยแต่กูแค่แบบเก็บ กูเก็บไว้ในใจกูแบบคิดแบบไอ้เหี้ยติดอยู่ในหัวเนี่ย
น้องๆรวมหลักฐานมาเอาใส่ในไดไว้อะ
บัตรสภาออกดิ
ให้มันใส่ในไดแล้วก็ส่งให้แอดมินทีเดียวอ่ะ
มันโดนดึงออกแล้ว
ฮัลโหลมึง
ไม่แต่ไทยบ้านมองว่าที่เขากล้าเล่นขนาดนี้เพราะรู้ว่าเราจะไม่แจ้ง
พี่ก็คิดว่างั้น ก็มันกล้าเล่นเลี้ยงขนาดนี้มันคิดว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่กล้าไม่แจ้งมันเลย
แต่มันก็เกินไปนะพี่
ไม่ไอ้วิลลี่มึงว่าไงถ้าเป็นมึงอะ
ควยเอียงไอ้คำตอบมันเอียงไม่ต้องถามหรอกเอียงควย
พอแล้ว
อย่าไปแจ้งไอ้กูอย่าไปแจ้งเขาเลย
น่ะเอียงไอ้เหี้ยควย
ไอ้โทรเคลียร์ดิโทรเอาหล่อเว้ยโทรเคลียร์
มันเอียงมันเอียงมันเอียง
โทรมาเอาหล่อเว้ย
เลยแจ้งเลยแจ้งเลยแจ้งเลย
เอางี้ดีกว่าพี่วิลลี่ลองมันโดนชนไหมพี่
มันเอียงมันเอียงไอ้วิลลี่มันเอียงมันเอียง
ไอ้แม่
แดงแม่งไอ้สัตว์เอาแดงแม่ให้หมดไอ้เหี้ยใครเป็นแดงไอ้เหี้ยอะไรกูไม่สนใจละไอ้สัตว์ เหี้ยอะไร
สวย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 
ไอ้สัตว์มึงใหญ่มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
เอาง่ายนะลูกสมุนกูบอกว่าอย่างงี้มึงแจ้งแม่งเลยเอาไปเลยถูกไหม
สวยสวยถูกพี่
ใช่ไหมยุ
ถูกเดินหน้าเต็มกำลังไอ้สัตว์วัดกันเลยวัดกันเลย
ไปเลย
เดี๋
ยว
มาไอ้สัตว์กูปวดโซ่แล้วนะ
อายุไอ้เหี้ยกูบอกว่าให้แจ้งมันโอเคไหม
ในเมื่อ
ถึง
แม่งทำให้
สุดท้ายเดี๋ยวก็มีกิจกรรมปลดเหมือนเดิม
แม่งทำให้เรื่องบานปลายขนาดนี้แม่งเกิดจากการที่มันแจ้งพวกเรา ก็ให้มันจบด้วยการแจ้งกันไปเลยไอ้เหี้ย แจ้งแม่งเลยไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้วจบกันไปเหี้ยควย
ง่ายแลกคนละหมัดซัดคนละแข้ง
ไอ้เหี้ยแม่มือมีเหมือนกันไอ้สัตว์ตีนมีเหมือนกัน
ให้
มันจบกันไปเลยแค่นั้นเอง
กูขอแจ้งพวกเล่นรถบัมหน่อยนะแม่งพวกเล่นงานมาไม่สุดอ่ะกูแค้นกูแค้นกูแค้นมากกูแค้น
ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
กูแค้น
กูไม่แคร์แล้วฟังกูนะกูไม่แคร์แล้วเพราะมึงก็ไม่แคร์กูไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่ กูแจ้งแม่งเลยสัตว์มึงเอากันต่อเลยไอ้เหี้ย
นี่
กูจะรอดูไอ้สัตว์
แค่แขนอะ
ไอ้เหี้ย
เว้ย เฮียวิลลี่เงียบดิเฮียวิลลี่กลัวไอ้เหี้ยเฮียโถเฮียวิลลี่กลัว
เดียงมาเดียง
กลัวกลัวไอ้เหี้ยกลัวยุบแก๊งก่อนกูอีกไอ้สัตว์กลัวไอ้เหี้ยยุบแก๊งก่อนกูอีก
มันเอียงมันเอียงมันเอียง
ไอ้เหี้ย มึงยุบแก๊งก่อนกูแล้วมึงกลัวเหรอ
วิลลี่มันเอียงมึงดูคำตอบมาดิคำตอบมันเอียงขนาดไหนอะ
มึงยุบแก๊งก่อนกูแล้วมึงกลัวเหรอไอ้สัตว์ไอ้โทรรับหน้าให้อีกแล้วเหี้ยโทรรับหน้าให้อีกแล้ว
กูอย่างเดียว
ไอ้เหี้ย สัตว์
เอียงก็เอียงบอกไม่ต้องแจ้ง
เหี้ยไปอยู่ไปมึงไปอยู่ดูไปบอยไปไป
ไป
สัตว์
ไปอยู่เลยไป
เหี้ย
เอามึงไม่ชุบแล้วเหรอชุบ
มึงช่วยพูดตัวหน่อยดิ
มากูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
พี่โทโดนด่า
กูไม่มานั่งแบบนู่นนั่นนี่แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปหมดแล้วแหละควยเดี๋ยวกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ยชีวิตกูได้หมดแล้ว
ไอ้บอ
กูปวดโซ่อะไรไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปทุกที่เลยเย็ดเป็ด
ไอ้บอ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
บอน้อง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 กู
ไม่ใช่แป้งกูเลยไม่ต้องแคร์
เอาเลยไหมเนี่ยเอาไม่ต้องด่าเดี๋ยวมึงเอาเลยไหมประชาชนเราตอนเนี้ย
ไหนไหนมันอยู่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 ไหนมาดิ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 คุยอะไรอ่ะแล้วคุยอะไรอ่ะสัตว์อยู่ไหนอ่ะคุยอะไรไอ้สัตว์กูยกแก๊งแล้วกูปลดล็อกแล้วมึงเรียนต่อเลยไอ้สัตว์มึงเรียนต่อเลยเหี้ยมันอยู่ไหน
มึงเอาไปดิสัตว์
วอล0.37เอาแม่งเนี่ยไอ้สัตว์คุยมึงเรียนต่อเลยไอ้เย็ดเป็ด กูไม่เอาละ
ฮัลโหลฮัลโหลฟังกูก่อนฟังกูก่อนฟังกูก่อน
กระทืบแม่งเลยกระทืบแม่งเลยเหี้ย
เหี้ย สัตว์
เอาวอ37มากูจะเอามัน
คนรวมได้100 คนใช่ไหม
วอล37
สวย
ออกกฎของประชาชนมาแล้วมึงฟังกูก่อนดิ
กดไลค์
ทำไม
สัตว์
ก็คือถ้าสมมติตอนเนี้ยที่มึงยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วถ้ามามีเรื่องด้วยอ่ะก็เล่นได้แค่ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะถ้าคนอื่นมาเล่นนอก
เฮ้ยยันไปรวมมาก่อน100 คน
รวมก่อนแล้วค่อยมา
งั้นเราไปหาเราก่อนเนาะ
เรียกคนในวอ11 12มานี่ให้หมดแล้วเอาแม่งเลย
เอางี้มึงไปหาคนมาไม่ต้องขึ้นอาวุธไอสัตว์ถือเรือคนละคัน
ไม่ไอ้เหี้ยเด็กกูสโตจบเลย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวกูไปยืมรถบัมสวนสนุกแป๊บนึงรอก่อน
คุยสาระดิเอ้ยยังไงวะ
ไม่ใช่แป้งกูเลยไม่ต้องแคร์เว้ย แย่แย่กูไม่ใช่แป้งกูเลยไม่ต้องแคร์
ลีดเอาลูกชายกูไปสอง
เอ้ยผมถามเลยดิไม่แชทผมถามเลยตอนนี้แชทคิดอะไรกันอยู่วะผมอยากรู้ว่ะอันนี้ผมอยากรู้จริงว่าตอนนี้แชทคิดอะไรกันอยู่ผมอยากรู้ว่าตอนนี้แม่งเป็นเวไหนวะ แป๊บหนึ่งนะเฮียพี่วันเปิดแชทแบบสาธารณะได้ป่ะพี่
อยากเล่นหน่อยอยากเล่น
พี่วันเปิดแชทสาธารณะดิพี่ เย้ยผมปลดโซ่นะ ขอแบบขออ่านได้ไหมขออ่านได้ไหมผมขออ่านได้ไหมว่าตอนนี้แม่งเกิดอะไรขึ้นกับผมวะไอ้เหี้ยผมแม่งทำถูกปะวะไอ้เหี้ยบางทีก็แอบคิดนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ผมปลดล็อกแล้ววะแม่งไม่เอาแล้ววะ ไอ้เหี้ยเดินต่อแล้ว
เฟซลิปแล้ววะเอาไงดีวะ
นี่มันมาแทงเฟซดิฟเนี่ยมันขายขำใส่ผมในวอร์โซนอ่ะ
แม่งโคตรเลื้อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวตลกอ่ะ
คุยแม่ง เราแม่งแคร์จนบางทีแม่งอันนี้เกินไปแล้วเนาะไอ้เหี้ยปลดโซ่เนาะ
มึงก็เอามันเนี่ย
ช่างโคตรพ่อไปเถอะเนาะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปขออนุญาตตามตัวตึงก่อน
เหี้ยแม่งกูยังลังเลอยู่เลยสัตว์กูทำถูกปะวะ
น้องไอ้มูลไอ้บ้านในไอ้บ้านในที่ไหนด่ามึงวะด่ามึงบ้านนอกมันบ้านไหน
ไหนเหี้ยตัวไหนนั่งบูลลี่กูวะไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์กูขอดูหน้ามึงหน่อยได้ป่ะไอ้เหี้ยขยะ
มาดิเหี้ยมาดิ
ไหนเหี้ยตัวไหนบูลลี่กูวะแล้วสรุปเล่นได้ปะสรุปเล่นได้ไหมสรุปประชาชนเล่นได้ไหม
โปโลป้อน
ไหนเหี้ยสุดหล่อนะไหนเหี้ยสุดหล่อหน้าสื่อไหนเหี้ยสุดหล่อหน้าสื่อ
ถ้ายาวก็ไปเลยตอนนี้กูพร้อมเลยเป็นประชาชน
ไม่ต้องไปเล่นกับมัน
สวยสวยสวย
วิลลี่วิลลี่
สวยสวยเอาเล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 ย
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อยากใช้เพียงใช้ก่ออยากใช้เพียงใช้ก่อ
ผู้ใหญ่บ้านรวมตัวนี้ผู้ใหญ่บ้าน
ไม่คือมึงรวมตัวแค่นี้ก็ได้นะเดี๋ยวกูใช้รถเอาเดี๋ยวกูใช้รถเอามึง
มาสัตว์แรกๆกันไปสัตว์มาฟังกูเพื่อนวันนี้เราจะกำจัดขยะออกประเทศกันไอสัตว์วะไอ้เหี้ยเราจะจบไปไอสัตว์
มาดิ
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกูไปนั่ง
จะรถแม่งบี้เป็นมด
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกูไปนั่ง
ไปยังเนี่ยกูอยากเห็น
แจ้งอะไร
ไม่มึงไปแจ้งมันก่อนเลย
เออกูเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วกูไม่แคร์ใครแล้วสัตว์มันยังไม่แคร์กูเลยกูต้องแคร์มันทำไมกูไม่สนแล้ว
แม่งแอคเงินเหี้ยอะไรของ
มึงไม่ต้องฟอร์มเป็นผู้ดีไอสัตว์มึงคิดอะไรอยู่กูรู้ไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ยโทมึงเอาดิมันจะเอาหล่อยแล้วโทไอ้วิลลี่จะเอาหล่อยแล้ว
ก็มันเอียง
ไอ้เหี้ย
มันเอียง
ส่งมันไปอยู่ดูบ่อยๆดิไป
เออไอ้เหี้ยตัวเอียง
มันมาถามกูว่าจะแจ้งเหรอจะแจ้งเหรอไอ้เหี้ยนั่งขำไอ้คุยนั่งขำไอ้เหี้ยนั่งขำไอ้สัตว์กูรู้นะนั่งขำไอ้สัตว์นั่งขำ
แล้วตัวมึงอ่ะไอ้ควาย
นั่ง ขำไอ้สัตว์
จะเอียงไปถึงไหน
ไม่เป็นไรเหี้ย
แบบนี้
กูผ่านมาเยอะแล้วไอ้เหี้ยจุดเริ่มต้น
แอปเปิลแดงพ่อมึงโดน
เอาง่ายๆคือจุดเริ่มต้นกูก็ได้ประเทศอ่ะกูเลี้ยนอ่ะเอาง่ายๆคุยอะไรอ่ะ
จริงๆ แก๊งโปแก่งนะ
เย็ดแม่
หัวอ่อนตามคนชื่อโทไม่น่าเลย
กูแคร์มาเยอะแล้วไอ้สัตว์ตอนกูอยู่ได้ประเทศกูอย่างเลื้อนเลยเหี้ยกูบ้าแล้วกูกลับมาบ้าเลยเย็ดแม่
มันเอียงไอ้วิลลี่เอียงไอ้วิลลี่เอียงไอ้วิลลี่เอียง
อย่าว่า
ประสบการณ์กูเยอะอยู่ UF กูก็เคยอยู่ไอ้เหี้ยชีวิตกูได้หมดแหละ
เกี่ยวอะไรเลย
อะไรไหม
กูโหดอยู่ละคุยกูไม่แคร์แล้วไอ้เหี้ย
ก็ด่ากู
กูแคร์มามากพอแล้วกูเหนื่อย
พวกดูบอยก็มานั่งด่ากูไอ้เหี้ย
ไอ้วิลลี่เอียง
เออสวยพูดดิ
รออะไรเนี่ยผอบอมันโง่
เออ ชอบร้องเพลงอยู่นั่นน่ะ
ไม่ใช่ผอบอหมอเอ้ยผอหมอ
ไม่แต่เอาจริงนะถ้าไม่โง่จริงก็ไม่โดนปลดหรอกเพื่อนเอ้ย
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
พ่อมึงน่ะพ่อ
เออพ่อมึงอ่ะที่มึงพูดอ่ะพ่อมึงเหรอ
เอาพ่อผมเหรอ
อยากเอาชนะจนเกินไปเหี้ย
เอ้ย
ฟังไว้ฟังไว้
ไม่มึงดูดิไอ้โปมึงดูคำพูดมันเอียงไหมล่ะ
น้ำใจในกีฬาไม่มีชนะ
ไอ้เหี้ยกีฬา
ไอ้เหี้ยวิลลี่ไอ้นั่นกีฬาฟักไอ้เหี้ย
โปมึงเคลียร์มันดิโป
โดทั้งที่อย่าเสลอทำไร
วิลลี่ไอ้นั่นกิฟควาย
ข้างๆเสมอมาเล่นเกมให้สนุกไม่ได้มาแคร์มาให้ใครพูดบุญคุณค่ะ
โอ้ย เฮีย
ตัวเอียงจัดเลย
ใจมาว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ร้านกิ๊บอะเอาง่าย
คุยตังเข้ากระเป๋าแล้วมือสั่นว่ะ
ผมอยากได้
ไอ้เหี้ยแย่แย่ถ้าแบบนี้เป็นอย่างนี้ผมแย่
มือคาราวา
สนับสนุนผิดทาง
แม่งไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเริ่มแย่
จะเอาไปบี้จะบี้มด
แย่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่มึงแจ้งยังเนี่ยกูอยากรู้ว่าใครจะ
อย่างนี้ก็ผวาดิ
ไปกำลังรวมได้
แย่แล้ว
แจ้งอะไรแม่งจะเอาปิกาจูถูหัวกูเนี่ยให้กูไม่แจ้งได้ไงวะไอ้เหี้ยห่วย
ไม่กูถาม
ปิกาจูถูหัว
ไม่กูถามมือดีว่าสรุปแล้วกฎตอนนี้กฎเป็นไงวะกฎหมายถึงว่าจะเล่นกับประชาถ้ามันมากวนส้นตีนกูตอนกูเป็นประชาชนเนี่ยทำอะไรได้ปะกฎคืออะไร
ก็เนี่ยมาถาม
100 คน
ทีเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ถ้าประชาชนตีเครือมันก็ตีด้วยอ่ะทีซีบอกอ่ะไอ้ตอนกูหลับไฟรอบที่แล้วอ่ะ
อะไรนะ
ไม่แต่อันนั้นสภาเก่านี่ไม่ใช่ทีซีนี่
อะไรนะ
เนี่ยก็มาถามก็ถามทีซีดิ
ไม่โปรเพื่อนแต่ทีซีเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไอ้ต่อรองอะไรนะเขาแค่รอตอนจบเราไม่ได้อยู่ใต้ทีซีเราก็ล่ำแม่งได้ดิ
เออ
เหี้ย
พี่โท
ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง
พี่โทเนี่ยมันกด emote ท่าเนี้ยแล้วมันก็เดินมาด่าผมบ้านนอกนะ
ไม่มันบอกว่าอะไรนะมันบอกว่าชนะเดินไม่เลือกวิธีออก
มีคนโดน
ไม่เลือกวิธี
ไม่พี่แก๊งมัน
ให้กูพูดว่าให้กูพูด
แก๊งมันชนะ
พูดรีพูดเลย
สวัสดีคนที่เข้ามาฝากกดติดตามและกดใจให้พี่เข้าด้วยนะ
เอาครับครับ
จะกดออกใช่ไหมกดเลยออกเลย
เที่ยววันนี้พ่อกูไปสา
วันนี้มีสาระว่ะวันนี้มีสาระ
สาระ
เหี้ยเอียง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว
มีคนโดเนทมาครับ โชว์ป้อนหนม50 บาท รังแคก็พอแล้วอย่ามัวไปแคร์คนอื่นเลย
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กูไม่ไหวจริงกูเอาจริงฮัลโหลเพื่อนเพื่อนกูโดนพวกมันด่า OC อะเพื่อนไอ้มึงจำได้ว่าที่กูใส่เสื้อส้มแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์อะมึงจำได้ว่าที่กูเคยส่งให้มึงดูอะเออมันมาด่ากูในเมืองอะเพื่อนมึงว่ากูควรทำไงวะควรแจ้งวะดูไอ้บอยพวกดูไอ้บอยพวก don't give a fuck อะมันมาด่ากูอะมันมาด่า OC กูอะแต่ว่าเล่น IC นะ
มีคน
มันบอกว่าไอ้เสื้อส้ม
มีพีป้อนหนม100
มันบอกว่าไอ้เสื้อส้มอะไรนะ
แค่นี้เก่งจัง
เสื้อส้มฟิลเตอร์แมวมันพูดไงเสื้อส้มฟิลเตอร์มึงว่าใช่กูปะ
มันก็คือมึงไง
เออแล้วมึงว่ากูควรทำไงวะกรณีเนี้ย
แล้วมึงแจ้งใบได้ไหมล่ะหรือไง
แจ้งได้เพื่อนแต่ว่ากูแคร์ไงกูไม่อยากกูแบบอยากให้เขา run ต่อแบบเต็มรูปแบบอะ
มึงเครียดอะไรมึงเนี่ย
แล้วมึงว่ากูควรทำไงดีเอาเลยปะ
ควายลำบากใจอะไร
รออะไรพี่
เหี้ยเดี๋ยวกูเอาพี่ตั้มมาคุยนะไอ้เหี้ย
พ่อมึงอะไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำเป็นลำบาก
พ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มึงลำบากใจเหรอฮะ
ลำบากใจอะไรไม่ได้ลำบากไอสัตว์กูปวดโซ่แล้วกูไม่สนแล้วไอ้เหี้ยกูกับพวกมึงเนี่ย forever แล้วเพื่อนเอาเลยเพื่อนยังไงเป็นไงก็เป็นกัน เป็นไงก็เป็นกันไม่เป็นไงก็เป็นกันกูไม่สนแล้วไอสัตว์กูไม่สนแล้วเป็นไงก็เป็นกันไอ้เหี้ย
no fake real no fake real no fake เอาใครมันชนวะไอ้หน้าหนังแตกนี่ใครวะเนี่ย
สองคนนี้ถึงเป็นเพื่อนรักกัน
ไม่สนแล้ว
ทำไมวะ
อยากรู้ไหม
ไม่สรุปไอ้โทสรุปไอ้พวกมึงไอ้น้องๆพวกมึงจะแจ้งใช่ไหมสรุปน้องพวกมึงจะแจ้งใช่ปะ
ไม่เดี๋ยวเพิ่ง
สรุปมึงจะแจ้งใช่ปะเพื่อน
พี่ยุแปลก
เหรอ
พูดให้พ่อฟังนะ
มีคนโดเนทมาครับ
มามิโปโลป้อนหนม500 บาท
ของดีมีครั้งเดียว
ลุยครับ support จากตัวโปไม่ใช่จากคนอื่นครับ
โอ้ยคุณครับหมามีอะไรนะเปียก
พ่อมึงอะ
พูดแรงมั้ย
ไอ้เปียกไอ้หลุยทักกูมามึงเคลียร์ดิไอ้หลุยทักกูมาเนี่ยทักกูมาเต็มเลยเฮียเป็นไรไม่รู้เนี่ยไอ้เปียกคนทักกูมาเต็มเลยเปียกมึงเคลียร์ดิไอ้เปียกไอ้หลุยทักกูมาเต็มเลยอยู่ๆก็ทักมานี่บอกมันบอกคิดถึงกูนี่ไอ้เปียกไอ้หลุยบอกคิดถึงกูนี่คืออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยวิลลี่สรุปเอาไงเพื่อนเรารวมกลุ่มกันเนี่ยเราอยู่ด้วยกันนะยาว
ได้เพื่อน
เย็นเย็นแบ็คแจ็คว่ะแบ็คแจ็คว่ะโอ้ยแบ็คแจ็ค comeback ว่ะ
แบ็คแจ็คเหรอสรุปเฮ้ยขอบคุณครับมามีเมื่อกี้ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยเอาไอ้พูดอะไรเอา
มีคนโดเนทมาครับ
หัวหน้าหลีกปูดป้อนหนม
ทำทุกอย่างถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ
20 บาท เพื่อนมาตาม
จริง
เย็ด
เอาเลยเอาเลยพวกมึงก็เอาเลย
เอ้ยเปลี่ยนสีแล้ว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 
แล้วคำเนี้ยกูใช้บ่อยมากตอนกูเป็นหน่วยงานอะไอ้เหี้ยกูปรับมันกูทำอะไรอ่ะแก๊งมึงไม่มีร้องอ่ะอันนี้กูพูดจริงๆเลย
แต่เวลาพวกกูโดนพวกกูก็โดนเหมือนกันนะล่าสุดกูฉุนมึงชิบหายเลยมึงรู้ป่ะกูกะว่ากูแบบเฮียกะว่า
อ่ะมึงชนจริงไหมอ่ะกูก็ส่งรูปไปให้มึงดูก็ชนจริง
เออ
แม่ทุกอย่างทำกูทำตามไอ้เหี้ยถูกต้องไม่ถูกใจไงโอ้อายุไอเปอร์เอาไงตอนนี้เรานี่
อะไรนะ
หมดสัญญานักเตะกะลีดแล้วไอ้โทมึงมานี่ดิ3 คน 4 คนเรา
พ่อใหญ่หาย
พ่อใหญ่หายไปไหนไม่รู้
แต่ว่ามี
เหมือนจะไปหา
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดิน story ต่อก็ได้กระทืบแม่งเลยเป็นประชาชนรวมกัน100 คนกระทืบแม่งเลยสัตว์
มีโปรเจกต์อยู่ไม่ใช่เหรอ
มีโปรเจกต์ที่คุยกันไว้ไอ้โป
จะกลับมาแล้ววะ
โปรเจกต์วะ
โปรเจกต์บูล็อกเหรอพี่
อ๋อโปรเจกต์อ๋อคือก็คือรวมใช่สรุปรวมใช่เพื่อน
is บัลลอฮอสบาร์
is me ปาปะ
สวย
เคยเห็นบัลล็อกรอวะเดี๋ยวพวกกูจะเป็นบัลล็อกรอ
โปรเจกต์ไม่มีมีแต่
โอ้โหไอ้เหี้ยด่าเพื่อนกูโคตรแรงเลยสัตว์โอ้โหอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยในประเทศเราเหรอมึง
เอ้า ฮัลโหล
ฮัลโหลครับเสียงผมมันไม่หล่อ
เอาได้ ได้
เสียงผมก็หล่อ
ไอ้เปอร์กูขุดคุยรูปมึงตอนเด็กมานะ
โอ้โห
เอาป่ะ
โอ้โหพันหล่อเฮ้ยใจเย็นใจเพื่อนอย่าบูลลี่กันเองเลยเพื่อนแค่โดนมันบูลลี่ก็หนักแล้วเพื่อน
เอาป่ะ
อย่าบูลลี่กันเองเลยเพื่อน
อ้าวไอ้เฮียยูมึงขำเหรอกูเอารูปตอนเกี่ยวหญ้ามานะ
อย่าไม่เอา
ก็แลกกันไปเลย
โอ้โหจังวะพี่
ระวังไว้เต้นในผับอ่ะวันสงกรานต์อ่ะ
เอากูแลกได้นะกูแลกได้นะกูแลกได้นะ
เราจะ
แม่งพีชีแม่งงอพีชีไป
อย่าแลกเลยมันไม่คุ้มหรอก
ลูกใหญ่ว่ะไอ้เหี้ยพ่อแม่งคิงบอมลูกใหญ่
ถือว่ามันโชคดีนะถือว่ามันโชคดีนะที่ไอโทยุติที่ไอโทพามาหยุดเล่น story สัตว์เลย
อะไรเสื้อส้ม
ฮะอะไรนะกูฟังไม่ทันพูดถึงกูเหรอ
เหมือนเธอป้อน
ไม่ใช่พี่
20
เขาบอกว่าเสื้อส้มพี่
สู้สู้งับไปเติมหวานไหมโปโล
อะไรนะ เหมือนเธอเฮ้ย donate นี้ยังไงเนี่ยเฮ้ยมัวซัวไปเลย
ฟิลเตอร์แม่ได้หรอ
ยังไงน่ะ
ไม่ชอบบูลลี่เหรอ
หลบทางหน่อยรุ่นพ่อคุยกัน
ไอ้สัตว์เสื้อส้มเหรอเสื้อส้มฟิลเตอร์เหรอสัตว์ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์เหรอไอ้สัตว์ เสื้อส้มฟิลเตอร์เหรอเด้งดีเด้งดี
หงายเด้มึงหงายเด้ไอ้น้องมึงหงาย
เสื้อส้มฟิลเตอร์เหรอ ฮะฮะ โหเอาเลยเหรอน้องเอาสุดเลยเหรอ
หายไปไหนอ่ะ
วินี่ไงเนี่ยนี่ไงเนี่ย
อายุฝั่งคุณอายุ
ไม่เพื่อนสลบอยู่เพื่อน
ไม่มึงช่วยกูหน่อยดิเพื่อนกูโดนด่า OC เนี่ยกูโดนด่า OC เนี่ยไอ้เปียกไอ้เปียกมึงดูอยู่ป่ะมึงส่งคลิปมาดิเพื่อนคลิปที่กูเคยส่งให้พวกมึงดูอ่ะแล้วมันหลุดไปอ่ะแล้วดูไอ้บอยมาด่ากูอ่ะเอาดิใช่กูไหมมึงเอาเปิดดิ ไอ้เหี้ยฟิลเตอร์แมวด้วยสัตว์ไอ้เปียกส่งคลิปมาดิเปียกส่งคลิปมาดิมึงมีคลิปอยู่ป่ะที่กูเคยส่งให้มึงอ่ะแล้วมันหลุดไปอ่ะ
ชอบเหรอบูลลี่หน้าตาชอบเหรอ
เออเหี้ยดูไอ้บอยชอบบูลลี่หน้าตาคนอื่นไอ้เหี้ย เขาเสีย
เย็นนะเย็น
พี่ขยะ เปียกส่งมาดิเดี๋ยวกูเปิดให้คนดูดูแม่งเลยสัตว์มาใช่กูหรือไม่ใช่คนดูเขาจะได้รู้กัน ว่าเสื้อส้มฟิลเตอร์แมวนี่ใครกูนี่แหละไอ้เหี้ยใส่เสื้อบอลด้วยสัตว์
เหี้ย มึงแลกหน้ากับไอ้เปอร์ป่ะล่ะตอนมันยิ้มอ่ะ
เอ้ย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 ได้พี่บิลลี่ได้
เกณฑ์น้ำเงิน
ได้
เขาจะได้รู้ไงว่าใช่กูหรือเปล่า
ใครมาสิเล่นน้ำลาย
โอ้เพื่อนไอ้เหี้ยแต่มันเอามาบูลลี่กูเฉยเลยเพื่อนมันมาบอกว่าไอ้เสื้อส้มไอ้เสื้อส้มไอ้ฟิลเตอร์พูดไงเหี้ยโคตรหลุดอ่ะเพื่อน กูยังบอกอยู่เลยว่ากูหล่อพ่อมันอีก
เฮ้ยโปโลจะกลับ UF
ฮะอะไรนะ
โอ้โห
นั่นไงนั่นไง
ไอ้เพื่อนแต่ชีวิตกูเนี่ยไอ้เหี้ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วกูจะบอกก่อนไอ้สัตว์
มีคน donate มาครับ
เหมือนโปป้อนหนม20 บาท พอได้ยินชื่อนี้หูตั้งหางกระดิ่งเลยนะ
ส่งไปอยู่กับโทนี่เออเลยไอ้สัตว์
หลับพี่หลับ
โปโลฟิลเตอร์แมวแต่วิลลี่ฟิลเตอร์หมานะฮะ ใช่เหรอวิลลี่เขาพูด ใช่เหรอ
โดนเดิมพันเลย
รออะไรอ่ะใช้ฟิลเตอร์หมา
เดี๋ยวกูเอาพ่อ ไอ้ควายเดี๋ยวกูเอาให้
เล่นเกมอ่ะมึงจะงอมทำเหี้ยอะไรฮะ
ไปเกี่ยวยากเหมือนเพื่อนกูดีกว่า
ฮะไอ้
ควายใครบอกมันนั่งเล่นเกมไอ้เหี้ยถ้าแม่งนั่งข้างกันแล้วบัฟอย่างงี้กูว่ามีต่อยปากกันแตกอะ
รออะไรอ่ะ
เจอกูสวนหลับ
มันเหรอ
มัน
อ๋อ
ไม่ถึง
ไปเก่งไปเก่งเลยไปเก่งเลย
หวยเอ้ย
ทุกวันเพื่อนกูเกี่ยวหญ้าทุกวัน
ใจเย็นครับใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
ที่หัวเขียวไม่ใช่อะไรที่เอาหญ้ามาโปะหัว
เฟิร์สมันด่ามึงวะเฟิร์สมันด่ามึงปะวะ มันด่ามึงปะวะ
ดูเพื่อนกูอย่างหล่อไอ้เหี้ยจับกันเป็นปึกไอ้น้อง
มันด่ามึงวะ
มึงดูเพื่อนกูอย่างหล่อไอ้สัตว์จับกันเป็นปึกไอ้น้องคุยเพื่อนกูแต่ละคนอย่าง flow อ่ะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลแต่กูอยากเห็นรูปไอ้ไฮเปอร์อ่ะขอดูหน่อยได้ไหม
ดูดิเย้อย่าง flow เย้ก็หล่อไอ้เหี้ย ให้เดาคนนี้ใครผมให้เดาคนนี้ใครผมให้เดาให้เดาไอ้เหี้ยเพื่อนกูแต่ละคนไอ้สัตว์ flow อ่ะ
รูปพี่อะไรอ่ะ
มันเอามึงได้แน่อ่ะ
ไอ้โป่งเปิดรูปใครอ่ะ
เปิดรูปใครอ่ะไอ้เหี้ย
วิลลี่
อยากรู้ไหมใคร
ได้เปิดดิ
รูปใครเพื่อน
ลองเดามึงลองเดามึงลองเดาว่าใคร
น้องพีน้องพี
ไอ้เหี้ยเจไม่เปิดรูปเจมันเปิดรูปกูดูอยู่
ไอ้เหี้ยเจเหี้ยเจไอ้สัตว์มันจะมาซดดูบ่อยๆเหี้ยมันมาเป็นประชาชนด่าดูบ่อยๆเกือบโดนแบนไอ้สัตว์กูจะหลุด ไอ้เหี้ย
ตอนนี้แม่งไอ้เหี้ย ศูนย์รวมแก๊งแตกว่ะ
ฮะ
เฮ้ยเหี้ย
ว่าไงนะ
วิลลี่ลูกวิลลี่ลูกมึงพูดอะไร
ไอ้วิลลี่กูมีอะไรจะปรึกษามึงว่ะแก๊งมึงยุบไปเพราะไอ้โทใช่ปะแก๊งกูยุบเพราะไอ้โทเหมือนกันเว้ยโทบอกว่าตามกูไหมไอ้โทพายุบเลยเหี้ย
พ่อใหญ่อีกแล้วเว้ย
เอาไงดีวะวิลลี่
พ่อใหญ่ก็อยู่เดี๋ยวนี้ยุบดูนี่ยุบ
เชี่ยวิลลี่วิลลี่เราเดินถูกทางป่ะวะเพื่อนมึงว่าเหี้ยเรายุบไปทั้งคู่แล้วว่ะ
เสร็จแล้วอ่ะ มันจะไปอยู่กับไอ้ดาวกีมาฟ้าควายดาวกีมาฟ้าชวนมันตั้งแต่แรก
อย่าบอกนะว่าเป็นแผนไอ้โทที่ทำให้แก๊งเราแตก ไอ้เหี้ยโทจะไปอยู่กับดอนกิฟเหรอ
รออะไร
อย่าบอกนะว่าโทนี่ดูบ่อย
รออะไรอ่ะ
ฮะเอาดี
กัดรับทัชมาฮา
เฮ้ยภาพเริ่มมา
พี่เกิดรับทัชมา
ภาพเริ่มมา
เอาพิกัดรับเนาะ
ภาพเริ่มมาดับเพื่อนลี่
โทนี่ไอดอน
ไอเด่นนั่นไว้ก่อนเลย
โอ้โห
เด่นลี่ตลอดเลย
โหเอาอีกแล้วสร้างเรื่องอีกแล้ว
ชอบด่าชอบ
พี่วิลลี่ไอยูไปพูดด้วยไอเด่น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 ในไฟ
ใช่
ใช่
เอาไอ้เหี้ยมันเลื้อนมาขับรถชนน่ะไอ้เหี้ย มึงให้กูทำไงอ่ะ
ไอเหี้ยเด่นไอเหี้ยเด่นไอเหี้ยเด่น
ทำอะไรก็คิดเยอะๆครับโปเป็นกำลังใจจากคนดูสองฝั่ง เออบางทีผมก็อยากคิดนะ
น่าจะนั่งจามอยู่อ่ะ
แต่ผมว่ามันอึดอัดว่ะผมต้องคิดตามที่ผมรู้สึกอ่ะผมพูดถูกปะ ไอ้เหี้ยมันมานั่งแบบใส่หน้ากากมันมานั่งใส่หน้ากากไม่ได้เลยเว้ยพี่ชัดผมว่าผมคิดดีแล้วปะ ผมว่าผมคิดดีสุดละก็ให้มันจบอย่างนี้แหละ ที่เราแคร์จนเราเหนื่อยเองนะเว้ยมัน ถ้าผมไม่ปลดล็อกแล้วเมื่อไหร่ผม
จริงอ่ะมันไม่มีหรอกนับหนึ่งนับสองนับสามอ่ะ
ผมต้องอยู่ในกรอบนี้ตลอดไปเหรอวะผมว่าไอ้เหี้ย ให้มันแบบอันนี้ไปเหอะไอ้เหี้ยถูกปะ ไอ้เหี้ยไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยต้อง พูดไงดีวะให้เข้าใจ
เอาไงเนี่ยเฮ้ยเขายุบแล้ว
เออใช่ถ้าไม่ปลดล็อกก็ไม่ได้เติบโตเว้ยผมต้องเติบโตแล้วเว้ยผมไม่เอาละไอ้เหี้ย
ไอ้ฟิลิป
สถานการณ์เริ่ม
เราคนเหมือนกันนะเว้ยเหี้ย
ไอ้ฟิลิปไอ้แบ็คแจ็ค
วันหนึ่งเราก็ต้อง อยู่ด้วยตัวเองเดินด้วยตัวเองกินข้าวยังกินด้วยตัวเอง โตด้วยตัวเองไอ้เหี้ยไม่มีใครมาอยู่กับเราตลอดชีวิตหรอกไอ้เหี้ยถ้าผมไม่ปลดล็อกตัวเองตอนนี้แล้วผมจะปลดล็อกตอนไหนวะ
สกุลเขา
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
บ้าแล้วมันบ้าแล้วมันบ้าแล้วบ้าแล้ว ไอ้เหี้ยควยพูดความจริงรับไม่ได้
ไม่ใช่ สัตว์เพื่อน
โอ้ยเพื่อนวันนี้โดนทั้งวันจริงๆเหรอเพื่อนอย่าไปหาพูดให้ใครฟังนะ
ไอ้เหี้ยนึกว่าเล่นคัดเข้าไอ้เหี้ยจ่าย500ถูก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหลังจากนี้จะไม่เห็นกูละ
กูเปิด
ไอ้เหี้ยเปียกไอ้สัตว์มึงมีจริงเหรอวะ
กูจะมาล้างหน้าเพื่อน
ไอ้เมื่อมึงเอาเชือกไปให้มันผูกคอตายดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูขอเวลาก่อนเดี๋ยวกูเปิดให้มึงดูเต็มๆพี่
ไอ้เหี้ยมึงมีจริงเหรอวะเพื่อน ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่เอาเพื่อนอายเหี้ยเดี๋ยวเขาบูลลี่กูอีกไอ้เหี้ย
ไม่พี่ให้ผมหมัดระเบิดเลยไหมล่ะ ทำเพื่อพี่ได้นะ
จัดเลยมาระเบิด
โทษทีครับ